สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Serious นะครับ ก็มาอยู่กันในเกม Child of Light เด็กแห่งแสงนะครับผม ก็เป็นเกม RPG นะครับ เกมเก่าแล้วล่ะนะ แต่ว่าเห็นเขาว่ามันเป็นเกม of the Year ด้วยนี่ใช่ไหม ผมก็ได้ซื้อมานะครับ ก็เลยเอามาเล่นให้ทุกคนดูกัน ส่วนเนื้อหาเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ อุ๊ย เมื่อกี้เหมือนมีcutscene นะ โอเค New Game นะครับ น่าจะ Casual นะครับ ที่เน้นเนื้อเรื่องนะ โอเค เราไป Casual กันดีกว่านะครับ
Child,
เด็ก น้อย
tuck yourself in bed and let me tell a story
ซุกตัวอยู่ในเตียงและให้ฉันเล่าเรื่อง
of Lemuria, a long-lost kingdom,
เกี่ยวกับเรมาเรีย อา
and a girl born for glory.
ณาจักรที่ สูญหายนั้นแล้ว และเด็กผู้หญิง
In Austria was a crown land ruled by a duke.
ที่โต มานะฮะ มันเป็น
Aurora was his daughter,
ปกครองโดยดูคนะออโรราเป็นลู
child of a duchess mysterious,
กสาวของเขานะครับ
beloved by her father.
เป็นที่รักของ พ่อนะ
He raised the girl alone.
เขาเลี้ยงเด็กผู้หญิงคนนี้มาคนเดียว
They were rarely apart,
แทบจะไม่แยกห่างกันเลย
till the duke felt lonely and misplaced his heart.
จนกระทั่ง เขารู้สึก โดดเดี่ยวนะ
It was the Great Friday
แล้วก็มอบหัวใจให้ผิด คนนะครับ
before Easter 1895.
มันเป็นวันศุกร์ใช่
Players performed for the Duke,
ไหม Friday
his new bride at his side.
ก่อนอีสเตอร์ 1895 นะ
That night Aurora went to sleep.
คืนนั้น ออโรรา
The fire burned down low.
หลับไหลไป แล้วไฟก็ไหม้
She caught a chill that spread. Her skin was cold as snow.
เธอสัมผัสได้ ถึงความรู้สึก นั้นนะครับ
At dawn they found her,
และตอนเช้าเขาก็เจอ
vacant,
เธอ
Aurora's light gone out. Her father wept and pleaded, but there could be no doubt.
vacant ออโร ราหายไปแล้วนะครับ พ่อของเธอรู้สึกไม่ดีแต่ว่านั่นก็ไม่มี
For all intents and purposes,
ใครสงสัยเลยนะ ว่ามัน มี
Aurora was dead.
ออ โรราตายแล้วแน่นอน
And yet, once upon a time, she awoke in a strange land instead.
กาลครั้ง หนึ่งเธอ ตื่นขึ้นในสถานที่ที่แปลกประหลาด ก็คือมีไฟไหม้แล้วก็เด็กออโรราหายนะครับ แล้วออโรราก็มาตื่นในบนเตียงที่อยู่ในที่ไหนสักแห่งนะครับ โอ้ ฉันนี่อะไรเนี่ย ฝันไปหรือเปล่า Ubisoft Present Ubisoft Montreal Production Child of Light นะครับ เด็กแห่งแสงนะ โอเค ตอนที่1นะครับ The Girl and the Firefly นะ เด็กผู้หญิงกับ หิ่งห้อยเนาะ ท่านพ่อ ปลุกหนูจากสถานที่แบบนี้ สถานที่แห่งนี้ที ตอนนี้มีโดดได้นะครับ วิ่งไปซ้ายได้ อุ้ย ข้างบนมีอะไรสักอย่างนะ โอเค ตรงนี้สุดตรงนี้นะครับ ผมสงสัยอย่างหนึ่งเราขึ้นบันไดได้ไหม อย่างเงี้ย แล้วก็ อ้าว ได้ โอเค ข้างบนนี้มีอะไรนะ ผมเห็นเหมือนมีป้ายนะครับ โอเค น่าต้องวิ่งขวานี่ไปแหละนะครับ ทางขวาเพื่อไปโอมอนสตรัลคืออะไรวะ อุ๊ย Wood Dark Shadow or Lost the Light อือหือ นี้กดตัว E เพื่อดัน เหมือนลิมโบเลยนะ <laughs> โอเค แล้วก็โดดขึ้นนะครับ เหมือนลิมโบเลยฮะ นี่ขึ้นได้ อุ๊ย เราไปไหนเนี่ย ก็ right to the O อะฮะ โอเค นี่ขึ้นได้ ความฝันนี้มัน แปลกๆนะครับ มีวิญญาณบินไปมา อุ้ย แมงมุมเมื่อกี้ ไม่นะ ต้องตื่น ฉันต้องตื่น ฝันร้ายนี่มันปล่อยฉันตื่นที พ่อคะ หนูอยู่ที่ไหน หัวใจของหนูแทบจะแตกสลาย อุ๊ย ใครก็ได้อธิบายหน่อย ทำไม How waterfall ฮะ ใครพูดน่ะ I did ฉันพูดเอง Shake the dew from your eyes dew คืออะไรวะ แล้วก็ before more grow that common sense อ๋อ หิ่งห้อยเหรอ firefly หิ่งห้อยพูดได้งั้นเหรอ <laughs> ประมาณว่าให้หยุดร้องไห้ก่อนมันจะแย่ เกิดเรื่องแย่ๆนะครับ My supper must have been too อ๋อ อาหารเย็นน่าจะ ไอ้นี่ไปหน่อยนะครับ เลยแบบเห็นอะไรแบบนี้นะ อาหารเหรอ ฟังดูดีนี่ แต่ฉันไม่เข้าใจนะ เคยได้ยินเรื่องออโรราไหม ทำไมเหรอ หนูเองแหละออโรราน่ะ ทั้งเธอและทั้งท่านและเธออสตริดออโรรา บางทีเจ้าอาจจะเป็น ดอกไม้สักอย่างใช่ไหม Cease your foolishness at once อ๋อหยุดไร้สาระเดี๋ยวนี้นะ ฉันคือออโรราฉันคือเธอ โอ้ทำไมไม่พูดแบบนั้นแต่แรกล่ะ <laughs> ตามฉันมาเลย ท่านหญิงรอก่อน อ๋อ ผมยาวดุจดัง Forest Stream เหรอ สายป่าเหรอ <laughs> ด้วยผิวที่เหมือนกับมอนต์แล้วก็เกรมส์อายดวงตาที่เปล่งประกายนะครับ อาเชียอ่าฮะ เธอรู้ทางออกจากป่าไอทางออกจากฝันนี้ใช่ไหม โอเคให้ตามหิ่งห้อยไปนะครับ โอ้ภาษามันแปลยากอยู่นะอุ้ยเขาใช้เมาส์เพื่อมูฟหิ่งห้อยได้นะครับ น่าจะเป็นแหล่งแสงนะผมว่าอุ้ย โอ้มียักษ์ด้วยนะ อันนี้ต้องโดดใช่ไหม อ๋อมันแบบเปล่งแสงได้เอ้ยอะ ผมต้องย้อนกลับไปนี่ป่ะอ๋อ ได้ healing นะครับ กด ESC เพื่อเปิด เอาเปิดกล่องใช่ไหม อ๋อ อันนี้ได้เจมมานะ น่าจะเป็นเพราะผมซื้อแพ็คมานะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเอาไว้ใช้อะไรนะ โอเค นี่เราหล่นลงมานะครับ อุ้ย คำถามคือขึ้นยังไงก่อน อันนี้เหรอ อ๋อโอ้โห ปีนได้ เอ้า ตรงนี้มีไข่อะไรอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยแล้วกัน ปึ๊บ ผ่านแล้ว that fly อะไรสักอย่าง Curious Charm รู้จักไอพรเหล่านี้ไหม Each of the light left ไวมาก Follow the orange and find more bright อ๋อ ให้เก็บแสงนะครับ อร่อยมากเลย ลองกินดูสิ แต่เนี่ยข้างล่างมันมีอะไรสักอย่างนะผมอยากลงไปเก็บจังเลย มันลงได้ไหม ลงไม่ได้เว้ย ไปไปไป นี่ไง แล้วก็ ลากเมาส์นะครับ อือหือ อุ้ย อ้าว เปิดได้เฉย โอ้ ท่านหิ่งห้อย เปิดทางให้เราเหรอ ไม่รู้ใครมา อ๋อ เปล่งแสงแล้วหลอดมันลดด้วยนะครับ เธอเป็นใครนะ Remove the sword under ดึงดาบออกไปสิ ใครพูดเนี่ย มีผีงั้นเหรอ ท่านหญิงในป่า แน่นอน ใช่แน่ๆ ออโรร่า เอาดาบออกไป โอเค ว้าว รู้สึก เจ๋งมากเลย อุ๊ย โอ้โอ หนีเร็ว มันดูแบบชั่วร้ายมากเลย แย่จังเลยที่ฉันมีดาบอยู่นะครับ อุ๊ย อ๋อ มันเป็น turn based ถูกไหม อ๋อ will show who act นะครับ แล้วไงอะ space bar the timeline show ไอเส้นเวลานี้จะบอกว่าใครจะได้ลงมือนะครับ slash หรือว่าป้องกัน โอเค cast time medium นะครับ อ่าฮะ โอเค เราก็จะได้ โอเค อุ๊ยโอ้โดน2 damage ไม่ยอมหรอกเว้ย โจมตีเข้าไป อ๋อ มันต้องเลือกเป้าหมายด้วยนะ เรียบร้อย ได้50 EXP นะครับ เวลยังไม่อัพนะ อุ๊ย เอ้า ผมจะเก็บไอแสงอะ เก็บไม่ทัน โอเค แล้วไงต่อไปนี่เหรอ โอ้ เมื่อกี้ผมจะเก็บแสงนะ พลาดนะครับ อุ้ย นี่ไง อ๋อ นั่นต้องขึ้นตามแสงไปนะครับ That's simple. โว้ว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  อ่ะ บวกก็บวกอ่ะ 2 damage นี่มันมีแสงอยู่นะครับ โอเค อ๋อ เราสามารถ โอ้ อ๋อ ก็คือถ้าเรากดแสงไปเรื่อยๆนะครับ เราจะสโลว์มันได้นะ แต่ ก็คือเราจะสโลว์เวลาของมันได้นะครับ ด้วยการเอาตัวนี้ไปส่องแสงนะ โอเค ตอนนี้เราเลเวล2แล้วนะครับ ได้ยาแก้พิษมา มีอ๋อ เลือก skill ได้ อันนี้คือ skill ที่เราเลือกได้ใช่ไหม นี่ slash เรามีแล้วนะ ผมเอา skill เวทมาติดตัวอันนึงนะครับ เพราะนี้มันแบบ very long นะ แล้วก็อันนี้มัน แล้วก็ตรงนี้เราเล่นสายเวทได้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสายป้องกันเนาะ เห็นว่าเป็นเดี๋ยว defense up defense up อันนี้จะเป็นสายโจมตี อันนี้เป็นสายโจมตี ผสานป้องกันนะครับ น่าจะกลางๆนะ อันนี้เป็นสายเหมือนเมลี อันนี้เป็นสายเวทนะครับ โอเค อ๋อ ก็คือไอ้เม็ดพวกนี้ก็คือไว้เก็บเลือดเก็บอะไรใช่ไหม เนี่ย โอเค ไป น่าต้องไปด้านขวาแหละนะครับ โดดขึ้นไม่ได้ โอเค โมนาสตีนะ อือหือ Surprise attack from behind อ๋อ ก็คือให้เราโจมตีมันจากข้างหลัง เอ้ย จัดไป โอ้ นี่ไง ได้หลอดก่อนเป็น อ่ะ ไหนลองหน่อย เบ่งแสงชะลอเวลาของมัน ว้าว damage 9นะครับ ทีเดียวตายไปเลยนะ โอเค เราก็ เอ้า ดูดมาไม่ทันเว้ย ข้างหลังมีธนูฮะ โอเค ได้ healing มานะครับ ชาร์จ แกโดน แกโดน อุ้ย ตอนนี้มี2ตัวเว้ย นี่เราเก็บไอ้นี่ได้นะ ว้าว ทีเดียวตายเว้ย แรงจัง level up แล้ว เยี่ย โอเค skill point นี่เพิ่ม mana ได้1นี่เพิ่ม mana ได้นะครับ แล้วก็เพิ่ม strength ต่อไป อันนี้จะเพิ่ม damage เวทนะ ผมเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จะได้มา up strength ต่อนะ โอเค ไป อ๋อ นี่ไง เอามาส่องแสงได้นะครับ เดี๋ยวรอมัน หันหลังไว้ หันหลังไว้เพื่อน เฮ้ย ไป เอาบวกก็บวกมา ผมก็เก็บนี่รอนะครับเพื่อเลือดกับ MP เรียบร้อย โอเค แล้วก็ขึ้นทางนี้ใช่ไหม ผมลืมไปดูเลยข้างล่างมีอะไร โอเค อุ้ย อ๋อ แมงมุม เอ้า ไม่ทัน กะจะเข้าไปเซอร์ไพรส์แท็กๆซะหน่อย โดนไป โอเค เราทำอะไรกับแมงมุมได้ไหม เราข้ามไปไม่ได้นะครับตอนนี้ อุ๊ย อ๋อ Oculus สามารถติดเพื่อ improve ได้ เป็นเจมนั่นเองนะครับ อ๋อ โอเค อย่าพึ่งแล้วกันนะครับ คำถามคือผมจะไปตบแมงมุมได้หรือเปล่า โอเค ผมเจอรถมานะครับ Chapter 2 The Queen of Light นะ ช่วยด้วยออโรรา งั้นเดี๋ยวผมจะตัด part ไว้ตรงนี้นะครับ แบ่งเป็น part ตามเลขมันดีกว่านะ จะได้แบ่งง่ายนะครับ อาจจะมีเป็น 10 part เลยก็ได้นะ โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะ เจ้าหญิงออโรราที่ตายอยู่ในกองเพลิงแล้วฟื้นขึ้นมานะครับ เธอต้องเดินทางไปเพื่ออะไรนะ แล้วไอ้หิ่งห้อยเนี่ย มันจะช่วยอะไรได้นะครับ ไว้ดูกันติดตามกันต่อใน part ต่อไปนะครับ Don't they know Rock bed is the ground will grow โอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ไปก่อนแหละ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วย อย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบ ถ้าอยากดูต่อไปก็กดติดตามนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ